สวัสดีปีใหม่ครับ เริ่มต้นคลิปแรกของปี 2023 ด้วยรถ BMW f850gs โมเดลล่าสุดนั่นก็คือโมเดลปี 2023 ตัวนี้นะครับไปโชว์ครั้งแรกเนี่ยในไทยนะครับ ก็ในงาน Motor Expo ปลายปีที่ผ่านมานะครับ ตัวที่ไปโชว์เนี่ยจะเป็นตัว f850gsa นะครับ แต่ผมจะพูดในภาพรวมก็คือตัว f850gs เนี่ยว่ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือมีอะไรอัปเดตใหม่กว่าตัวโมเดลเดิม ซึ่งตัว 2023 ที่ผมเอามาพูดเนี่ยมันน่าสนใจมาก เพราะมันมีการใส่ของเข้ามาเยอะกว่าเดิม มาเริ่มกันเลยครับว่าโมเดลใหม่เนี่ยต่างจากโมเดลเดิมยังไงนะครับผม อย่างแรกเลยนั่นก็คือเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์สี TFT ขนาด 6.5 นิ้วแล้วนะครับ ซึ่งเรือนไมล์ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันของ bmw motorrad จะเหมือนกับตัว BMW ที่เป็นหน้าจอ TFT สีทุกรุ่นเลยก็สามารถดูข้อมูลของรถในนั้นได้ รวมถึงใช้ลูกเล่นในแอปพลิเคชันต่างๆ นั้นได้เหมือนกับรุ่นใหญ่ๆของ BMW ทุกรุ่นเลยทีเดียว ซึ่งเรือนไมล์ TFT สีเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ของ f850gs นะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในปี โมเดลปี 2019 เนี่ย ถ้าใครจะจำได้นะครับ BMW เคยใส่จอสี TFT เนี่ยมาแล้วในตัว 850 กับ 750 ซึ่งแล้วเขาก็เปลี่ยนไปนะครับ ไปใส่ในรูปแบบผสมผสานตัวเป็นจอ LCD ผสมผสานกับตัวเข็มอนาล็อกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และครั้งนี้นะครับ ก็กลับมาใช้จอสี TFT เหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่อัปเดตเฟิร์มแวร์ อัปเดตประสิทธิภาพต่างๆ ให้มันทันสมัยทันกับตัวยุคนี้มากขึ้นนะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน bmw motorrad นะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ อย่างที่ 2 นั่นก็คือระบบไฟส่องสว่างรอบคันเนี่ยเป็น LED หมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะไฟหน้าไฟท้ายก็จะเป็น LED ทั้งหมดตัว Daytime Running Light ก็สวยงามมากครับผม อย่างที่ 3 นั่นก็คือ windshield หรือชิลบังลมหน้าเนี่ยสามารถปรับระดับได้แล้วนะครับ ปรับด้วย manual ก็คือไปกดเอาตรงมุมของ windshield ด้านในแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ 2 ระดับโมเดลก่อนๆนี้ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ตัวนี้สามารถปรับ shield ได้แล้ว แต่ถ้าใครต้องการ ตัวบังลมหรือ windshield ที่สูงมากกว่านั้นก็ต้องหาของแต่งมาเอง แต่ตัวนี้สามารถปรับระดับขึ้นลงได้แล้ว ซึ่งก็มีประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียวครับ อย่างที่ 4 นั่นก็คือตัวนี้ให้ Quick Shifter มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็น Quick Shifter แบบ Up และ Down ด้วยนะครับ ก็คือทั้ง change เกียร์ลงแล้วก็เพิ่มเกียร์สามารถเพิ่มและลดเกียร์โดยไม่ต้องปรับคลัตช์ในขณะขับขี่ อันนี้สะดวกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลหรือสายเข้าป่าลุยออฟโรดหนักๆที่เราต้องการจะต่อเกียร์หรือลดเกียร์โดยที่ไม่ต้องพะวงเรื่องการกำคลัตช์แต่ถ้าเกิดจะหยุดรถหรือจะดับเครื่องก็ต้องกำคลัตช์เหมือนเดิมนะครับผมไม่งั้นรถกระตุกดับได้เช่นเดิมนะครับ Quick Shifter ไม่ได้มีไว้เพื่อไม่ให้เรากำคลัตช์ตลอดเวลาในการที่เราจะชะลอความเร็วหรือหยุดรถหรือการ ลดความเร็วลดเกียร์สูงๆลงมาต่ำต้องการเล่นรอบเครื่องเนี่ยยังไงก็ต้องใช้คลัตช์อยู่เหมือนเดิมครับ
อย่างที่ 5 มีระบบ Cruise Control
ทีนี้มาดูถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์บ้างนะครับ ตัวนี้ก็ให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์มาเต็มเหมือนเดิม นั่นก็คือเริ่มด้วยโหมดขับขี่ โหมดขับขี่ของตัวนี้มีด้วยกัน 5 โหมด นั่นก็คือ Road Rain Dynamic แล้วก็มี Enduro Enduro Pro ซึ่งความพิเศษของ F850GS ในโมเดล 2023 เนี่ยครับ ก็คือตัวโหมด Enduro และ Enduro Pro เนี่ยเราไม่ต้องไปปลดสวิตช์ที่ศูนย์บริการ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราขี่ถึง 1,000 กิโลเมตรเนี่ยครับ ระบบจะปลดให้เราเลือกใช้โหมด Enduro และ Enduro Pro ได้โดยอัตโนมัติ ถ้าเราผ่าน run-in 1,000 กิโลเมตรไปแล้ว อันนี้สะดวกจริงๆครับผม รถมีระบบ ASC Automatic Stability Control หรือการควบคุมระบบความเสถียรของตัวรถนั่นเอง แล้วก็มีระบบ traction control มีระบบ ABS ทั้งหน้าและหลังที่ขึ้นชื่อของ BMW ที่โดดเด่นเลยนะครับ นั่นก็คือช่วงล่าง ช่วงล่างยังเป็นช่วงล่างไฟฟ้าเป็น Dynamic ESA ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์คอยจับความเอียงของรถและสั่งการทำงานไปยังโช้คหลัง ซึ่งตัวโช้คหลังเนี่ยจะมีกระบอกสีทองเหน็บมาที่ subframe ด้านซ้าย ตัวกระบอกนี้จะมีหน้าที่เก็บและควบคุมแรงดันของน้ำมันที่มีผลต่อ compression และ rebound ทำงานสัมพันธ์กับโหมดของโช้คที่เราเลือกใช้ แล้วก็สัมพันธ์กับเส้นทางที่เราไป โหมดของระบบการสะเทือนเนี่ยเราก็เลือกใช้ได้ถึง 2 โหมดทีเดียวนะครับ นั่นก็คือมีโหมด Road แล้วก็ Dynamic และลงไปปรับในตัว Preload ได้อีกนะครับ ซึ่งตัว Preload เนี่ยปรับได้ถึง 3 แบบเลยนะครับ นั่นก็คือขี่คนเดียว ขี่คนเดียวพร้อมสัมภาระ แล้วก็ขี่มีผู้ซ้อนท้ายนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ลูกเดิมเป็นพื้นฐานตัวเดิมเลยทีเดียว เป็นเครื่องยนต์แบบ 2 สูบ parallel twin หรือ 2 สูบเรียงนั่นเอง Double Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบ ให้กำลังสูงสุดถึง 95 แรงม้าที่ 8,250 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิดสูงถึง 98 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบต่อนาที มีอัตราส่วนกำลังอัดที่ 12.7 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็มีเกียร์ 6 สปีดให้เราใช้กันนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นรถ Adventure Touring ขนาดกลางของ BMW ซึ่งตัวนี้ก็เหมาะสมกับเป็น เรียกง่ายๆว่าเป็น Big Enduro ของ BMW เหมือนกันผมตัวนี้ก็เลยให้ล้อและยางหน้าหลังเนี่ยมาในแบบ Enduro เลยนะครับ คือล้อหน้าเนี่ยขนาด 21 นิ้ว ล้อหลังขนาด 17 นิ้วเป็นล้อซี่ลวด ซึ่งเป็นล้อซี่ลวดแบบ tubeless ตัวนี้ให้ยางติดมาจะเป็นของมิชลินอนาคีนะครับ ก็ให้มาเลย มาถึงราคากันบ้างนะครับ ซึ่ง BMW F850GS เนี่ยจะมาในสี Triple Black แล้วก็ GS Trophy ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะราคาต่างกัน ในตัว Triple Black เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 594,000 บาท แล้วก็ตัวสี GS Trophy เนี่ยครับจะมีราคาอยู่ที่ 599,000 บาท ซึ่ง 2 รุ่นนี้นะความต่างก็จะมีdetail ในตัวรถต่างๆ ก็จะมีต่างกันอยู่บ้างนะครับ นอกจากสีนะครับ อย่างเช่น พักเท้าเนี่ยของตัวGS Trophy เนี่ยก็จะเป็นหนามและไม่ใช่เป็นยาง ตัว Triple Black เนี่ยยังเป็นยางแต่ตัวยางเนี่ยสามารถถอดได้นะครับ แล้วก็
มีขาจับ GPS คนละตำแหน่งกัน
มีรายละเอียดต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ บนตัวรถที่ต่างกันเล็กน้อยมากๆเลยนะครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ BMW F850 GS Adventure นะครับหรือ GSA เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 สีนะครับ ก็คือสี Kalamata Metallic Matte แล้วก็ตัวสี Triple Black เหมือนกัน ซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะมีราคาเท่ากันนั่นก็คืออยู่ที่ 649,000 บาทครับ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับของ BMW F850GS โมเดลปี 2023 นี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ขี่รีวิวกันจริงๆ เร็วๆนี้แหละครับ ผมบอกได้เลยอาจจะเป็นตัว f850gs หรือเป็นตัว f850gsa เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะเอาตัวไหนไปรีวิวนะครับ แต่ตัวที่น่าสนใจเลยที่ผมบอกนี่ก็คือตัว GSA นะครับ ตัว f850gsa ซึ่งมันมีดีไซน์ภายนอกที่แตกต่างจากตัว f850GS พอสมควรนะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยทีเดียว แล้วดูกันนะครับว่าเราจะได้รถตัวไหนไปรีวิวนะครับ ก็อย่าลืมติดตามเราในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ Motor Emotion Channel แล้วก็ไปตามอ่านรายละเอียดรีวิวหลายๆโมเดลรถหลายๆโมเดลเลยเกือบทุกโมเดลเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ www.motormotionthailand.com นะครับ แล้วก็ข่าวสารต่างๆ ความเคลื่อนไหวในวงการ2ล้อต่างๆ ที่เพจ Facebook Motor Emotion นะครับ แล้วก็ TikTok ของผมเองกฤตวัฒน์_เก่งนะครับ อันนั้นจะมีคลิปสั้นๆ ให้เราไปดูกันนะครับ ก็มีสาระอยู่บ้างนะครับ บางทีบางอย่างผมก็ไปอัพไว้ในนั้นครับ ก็อย่าลืมติดตามกันทุกช่องทางด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่ครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันแน่นอนครับ กับบทรีวิว f850GS ปี 2023 ไปก่อนครับ สวัสดีครับ